สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้จะมาเก็บสตรอเบอรี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ สตรอเบอรี่ นี่ครับลูกแดงๆนี่ครับเก็บเทหนึ่งว่าจะเก็บยังไงนะครับผมเก็บสีไหนหรือว่าเก็บ ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูครับผมเราจะใส่ นะครับเทเปล่านะครับหรือว่า นี่ครับ ที่รอง เทเปล่าและที่รองสตรอเบอรี่ไม่ให้ช้ำนะครับผมมันมีผ้ารองนะครับ นี่ก็จะเป็น เทสตรอเบอรี่ครับหรือว่าตะกร้าครับผมใส่สตรอเบอรี่ที่เราเก็บนะครับ นี้จะมาเก็บให้เพื่อนดูนะครับผมว่าเก็บยังไงนะครับ ก่อนอื่นสตรอเบอรี่เราเก็บเราก็จะเก็บลูกที่มันเป็นสีแดงนะครับผม นี่ครับแดงล้วนนะครับผม หรือว่า 90% ก็ได้นะครับถ้าเป็น 90% ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นออกขาวทางหัว นิดนึงนะครับผม แล้ว เก็บสตรอเบอรี่ วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่เป็นงานชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะครับผม อันนี้เก็บสตรอเบอรี่เป็นงานชั่วโมงครับผม ไม่ใช่งานเหมานะครับสตรอเบอรี่บางฟาร์ม ก็จะเก็บเป็นสแตมป์นะครับผมสแตมป์ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ พวกสแตมป์นี่นะครับผมสแตมป์ควันยาวนะครับบางฟาร์มเขาให้เก็บแบบว่าเก็บสแตมป์ไม่ให้ลูกมันช้ำนะครับผม บางฟาร์มก็ ไม่เก็บนะครับสแตมป์ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีสแตมป์นะครับ เราเก็บสตรอเบอรี่งานชั่วโมงก็จะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับลูกใหญ่ๆนะครับผม เก็บ ไม่ค่อยไวนะครับเก็บงาน ชั่วโมงนะครับค่อยๆไปนะครับผมถ้าจะเป็นงานเหมาก็ จะไปไวหน่อยนึงนะครับ เก็บสตรอเบอรี่ฟาร์มนี้เป็น เก็บสตรอเบอรี่ยกสูงนะครับผม ค่อนข้างที่จะ เบานะครับเป็นสตรอเบอรี่เล็กนะครับ ให้เก็บนะครับผม ถ้าเป็นสตรอเบอรี่อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสตรอเบอรี่เป็นแปลงนะครับผม แปลงขึ้นเป็นโลนะครับ ก็จะมีรถทอรี่ใหญ่ คว่ำโลไว้อยู่นะครับผม ก็ส่วนมากก็จะเป็น งานเหมานะครับสตรอเบอรี่ แต่นี่เป็นสตรอเบอรี่ยกสูงครับผมก็จะเป็นงานชั่วโมงนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ถาดหนึ่ง ก็จะประมาณ3 กิโลนะครับผม3 กิโลรวมกับถาดนะครับรวมกับถาดก็จะเป็น3 กิโลครึ่งนะครับผม แต่ละถาดนี้ก็จะหนักประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ ก็รวมกับสตรอเบอรี่ก็ประมาณ3 โล 50ครับผม ถ้าเกินกว่านั้นก็จะช้ำนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับลูกใหญ่ๆนะครับนี่นะครับสีแดงก่ำ เก็บสตรอเบอรี่ยกสูง ไม่ค่อยหนักนะครับก็จะเป็นงาน พอดีพอดีนะครับผมผู้หญิงก็ทำได้นะครับ นี่ก็ผมได้แล้วนะครับสตรอเบอรี่1ถาด ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเขียวหน่อยหนึ่งก็เก็บได้นะครับ 90% ที่แน่ก็ถ้าไม่แน่ใจก็เก็บไว้ที่ต้นนะครับผม อันนี้มันน่าจะติดมือมาก็เราก็ใส่เทไว้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับผมเต็มเทแล้วนะครับ3 กิโล อันนี้ก็จะเป็นเทเต็มนะครับผม นี่นะครับ รถทอรี่ก็ เป็นทอรี่เล็กนะครับ สำหรับยืนนะครับผมยืนเก็บนะครับ ก็จะสูงประมาณ เกือบเมตรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทเปล่าอยู่ข้างหน้าลักษณะทอรี่นะครับ อันนี้สตรอเบอรี่ยกสูงนะครับผม ที่เราเก็บกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม นี่บรรยากาศตอนกลางวันนะครับผมก็จะมีเพื่อนๆเก็บอยู่นะครับ พี่ๆเขาเก็บอยู่นะครับผม ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม งานฟาร์มต่างแดนนะครับ ฟาร์มก็จะ นี่นะครับผม ก็จะมีตะข่ายคลุมนะครับ คลุมไว้อยู่นะครับผม พวกกันแมลงกันลูกเห็บนะครับ นี่ลักษณะเก็บสตรอเบอรี่วันนี้นะครับผมให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ